ตอนแรกเราคิดว่ามันจะต้นเล็กๆถูกไหมมันอาจจะดูแลยากแต่ตอนนี้พอเราเห็นต้นของมันแล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะดูแลได้เพราะว่าต้นมันโตพอสมควรแล้วก็การดูแลก็ไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิด เพราะว่าอาจารย์เขาก็มาสอนให้ว่าดูแลยังไงเนาะ
ดูแลต้นไม้เหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเลย ตอนเนี้ยทำยังไงก็ได้ให้เขาตั้งต้นให้ได้ แล้วก็ ชูยอดให้เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ป้าคนหนึ่งชื่อป้าอ้อย บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเพลงมาเปิดให้ต้นหวายเขาคือเขาดูแลต้นหวายเขาก็บอกเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้เธอฟังทุกวันเลยนะเธอต้องโตนะคะ อย่างเงี้ยค่ะยายๆทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยมีความสุขกับการดูแลต้นไม้ เราไม่เคยเห็นเขามานั่งแล้วก็มีความสุข ส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งกันอยู่หน้าชุมชน แล้วก็ไม่มีใครมานั่งตรงนี้เลย หลังจากก้าวไม้มาย้ายสมบัติทุกชิ้นมานี่หมดเลย แล้วก็เช้ามาจะเจอกันที่นี่ เพราะเผลอถ้าวันไหนไม่ได้ไปไหนเจอเช้ากลางวันเย็นเนี่ย ตอนโควิดเข้ามาเนี่ยพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลกระทบร้ายแรงอะไรหรอกก็คิดเหมือนกับว่าเหมือนน้ำท่วมเราแหละแล้วรัฐบาลก็ประกาศว่าให้อยู่กับบ้านไม่ต้องไปไหนเราไม่มีเงินเก็บอะส่วนใหญ่คนในชุมชนหาเช้ากินค่ำพอรัฐบาลประกาศว่าไม่ให้ออกนอกบ้านเราอะตายสนิทเลย แต่ว่าต้องขอบคุณโครงการนี้จริงๆทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็มีทุนก้อนหนึ่งพวกเราจะเอาไปทำตั้งต้นทำทุนใหม่แล้วก็ให้มันก่อเกิดกำไรแล้วก็รายได้ให้กับสมาชิกเรา
ยายคิดว่ายายก็ ผ่านพ้นวิกฤตคือไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องคิดว่าโอ๊ยเราจะเอาเงินที่ไหนมากินที่ไหนมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 5,000 บาทนี้ก็คงจะ ช่วยเราได้เยอะค่ะ ภูมิใจกับโครงการนี้มากที่เขา สนับสนุนแล้วก็มาช่วยเหลือพวกคนที่ด้อยโอกาสจริงๆ เพราะว่าไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้แล้วเนาะอายุมากแล้วขอบคุณกับ โครงการที่เขาให้มาจริงๆ